สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ <coughs> วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะจ๊ะ เย่นะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่านะ เราจะมาดูกันหน่อยนะครับว่าความเป็นตัวคุณนะครับ คุณเป็นคนนิสัยอย่างไรนะครับ และ มันทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขามองคุณอย่างไร บวกกับ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเร็ววันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอขายของก่อนนะครับ ปีเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับ ปีเสียทองคำแท้ 99.99% สามารถสั่งจองได้ สามารถสั่งซื้อกับเคนได้เลยนะครับ ใครสนใจเรียนอ่านไพ่ สนใจเรียนคำนวณกราฟ 12 ฐานและนพเคราะห์หรือกราฟชีวิตนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนกับเคนได้เช่นกันนะครับผม มา เรามาดูกันหน่อยนะครับ ลมมันดัน <laughs> เรามาดูกันหน่อยนะครับว่า ความเป็นตัวคุณในเรื่องใดนะครับ ที่มีความโดดเด่น และมันกำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้คุณและคนรอบข้างเขามองคุณอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวสักครู่สิโอเคมา ใบที่หนึ่งนะครับ ความเป็นตัวคุณในเรื่องใดนะครับ ที่ ดูความเป็นตัวคุณให้มันเด่นๆชัดๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอื่นแทนนะฮะ คุณเป็นอย่างไรนะครับนิสัยของคุณ ใบที่หนึ่งเริ่ม ควีนเหรียญนะครับ เป็นคนอบอุ่นนะครับ ดูแลครอบครัวดีนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นผู้หญิงที่ มีความสงบนะครับ ชอบต้นไม้ชอบธรรมชาตินะครับ ดูแลคนในบ้านได้ดีนะฮะ ถ้าใครได้คุณเป็นภรรยานี่โชคดีโชคดีแหละ ผมบอกเลย คุณมีความแบบ ดูเป็นผู้หญิงแบบอบอุ่นนะครับ ใครๆเขาเห็นเขาก็ชอบอะนะ ถ้ามีคนเข้ามาจีบเขาก็มองคุณว่าคุณดูเป็นคนที่น่าสนใจ ดูเป็นคนที่น่าเข้าหานะฮะ เนื่องจากความที่คุณเป็นคนดูสงบนิ่งนะครับ ดูเป็นคนโฟกัสกับ การดูแลบ้าน การดูแลคนในครอบครัว เดี๋ยวก็กวาดมาบ้าน เดี๋ยวก็ล้างจานนะฮะ เสร็จงานจากการทำงานมาปุ๊บคุณก็มาล้างจานทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ คุณจะเป็นคนแบบนั้นเลย คุณจะเป็นคนแบบนั้นเลยนะฮะ เลิกงานมาปุ๊บเอาละเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารเพื่อที่จะ ให้คนในบ้านได้กินต่อ หรือว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีนั่นแหละ ไปกันต่อต่อไป justice ครับ ยุติธรรมสูงครับ <coughs> เป็นคนมีความยุติธรรมนะครับ ใครมา ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะไม่ชอบนะครับ เป็นคนมีความยุติธรรม เป็นคนมีความเด็ดขาด เป็นคนมีความเฉียบคม มีเกียรตินะครับ ถ้าเรียนเกี่ยวกับทนายความตุลาการหรือเกี่ยวกับกฎหมายจะดีมาก หรือถ้าเกิดเป็นการปกครองเนี่ย คุณก็จะปกครองคนแบบยุติธรรมนะครับ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนั่นเอง ไปกันต่อครับ สิ่งใดที่คุณเป็นนะครับ มาดูกันหน่อยว่าสิ่งที่คุณเป็นมีเรื่องใดอีกนะครับ ต่อไป สองเหรียญนะครับ ชีวิตคุณมันต้อง balance นะเนาะ <laughs> นักบริหารนะฮะ เป็นคนจัดการเก่ง เขาเรียกว่าคนบริหารเก่งนะอย่างเงี้ย สามารถจัดการเดี๋ยวเรื่องงาน เรื่องนั้นเรื่องนี้คุณสามารถ balance ได้ คุณสามารถจัดการได้ดีนะครับ คุณเป็นคนที่ สามารถ <coughs> ทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกันด้วยนะ <coughs> นะครับ เป็นคนทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมกัน เป็นคนมีความ ชั่งใจนะครับ หรือจะต้องดูแลมีความรับผิดชอบสูงนั่นเอง โอเคไปกันต่อครับ สิ่งที่คุณเป็นอีกนะฮะ นึกแล้ว 6เหรียญนะครับ เป็นผู้ให้ครับ เป็นคนใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ชอบให้คนนั้นทีคนนี้ที หรือถ้าแบบเป็นแบบว่าฟีลลิ่งผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีให้ทิปเด็กก็ไม่ใช่ <laughs> นะฮะ คุณเป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญทำทาน นะครับ มันก็เป็นอุปนิสัยที่ดีนะฮะ การที่เราให้เนี่ยนะครับ เราก็ย่อมได้รับอย่างเสมอภาคนั่นแหละ ไปกันต่อครับผม มาดูความเป็นตัวคุณอีก โละโละนี่ก็โละให้ มาดูความเป็นตัวคุณอีกนะครับ ว่าคุณเป็นอย่างไรอีก The Star นะครับ มีอนาคตดีนะเนี่ย คนคนนี้นะฮะ เป็นคนมีความปรารถนา เป็นคนมีอนาคต เป็นคนที่มีความฝันนะครับ คุณเป็นเหมือนแบบคนที่มีพลังงานในตัวเองที่ค่อนข้างดี หรือเขาเรียกว่าความเป็นไปได้ของอนาคตของคุณน่ะ มันดีมาก คุณเป็นคนอนาคตไกลนั่นแหละนะครับ เป็นคนอนาคตไกล การงานที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็น หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นอนาคตที่ดีของคุณนะครับ เป็นอนาคตที่ดีของคุณ ในสายงานที่คุณทำในอาชีพที่คุณทำ มันกำลังผลักดันให้คุณไปสู่จุดที่ดีกว่าในตอนนี้นะ คุณเป็นคนดูสวยดูหล่อด้วยนะครับ แต่งตัวน่ารัก ไปกันต่อครับ สิ่งที่คุณเป็นอีกนะครับ หนึ่งเหรียญครับ ผู้ให้เหรอ เป็นผู้ให้ เป็นคนมีโชคอยู่เสมอนั่นเองนะครับ ขอใช้คำว่าเป็นคนมีโชคอยู่เสมอ เป็นคนมักจะได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอนะครับ เป็นคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าเกิดล้ม ลุกคลุกคลานมานะครับ คุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินอยู่บ่อยครั้งนะครับหรือเป็นคนที่มีโชคนะครับเวลามีปัญหาเรื่องการเงินก็จะมีสิ่ง เข้ามาช่วยเหลือคุณในยามคับขันตลอดเวลาต่อไปนะครับเซ้งนะครับ แข็งแกร่ง แกร่งจริงครับ เป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนที่มีความอดทน ทนต่อสภาวะต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณอ่ะ เหมือนคนที่ มี ความอดทน กล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าทดสอบ เป็นคนกล้าที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยนะครับ Infinity บนหัวเนี่ยหมายถึงว่าเป็นนักคิดด้วยนะเป็นคนที่คิดเป็นคนที่มีความอดทนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไปกันต่อครับ ความเป็นตัวคุณอีกนะครับหนึ่งใบ อัศวินถือ ไม้เท้า <coughs> เป็นคนทำงานแบบลุยๆนะครับ ลุยแหลกนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วลุยแหลกนะครับแต่มีความสุขกับสิ่งที่ทำด้วยนะฮะ คุณจะเป็นคนแบบนั้นเลยมา ดูต่อ ดูต่อซิว่าแล้ว คนที่เขาพบเห็นคุณน่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับ คนที่เขาพบเห็นคุณที่คุณเป็นอย่างเงี้ยนะเขารู้สึกยังไงกับคุณ <coughs> มา <laughs> Wheel of Fortune นะครับ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนโชคดีเหรอ ใช่เหรอ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันคนคิดดีกับเราแล้วกันเนาะอาจจะเป็นคนที่เขาคิดดีกับเราเขาก็มองว่าเราดูเป็นคนโชคดีด้วย ดูเป็นคนแบบ เหมือนดวงจะดีตลอดเวลานะครับเขารู้สึกแบบนั้นคนที่เขามองเข้ามานะ จริงเหรอ <laughs> มองว่าเราเป็น Wheel of Fortune เหรอต่อไปนะครับเขามองคุณอย่างไรอีกนะครับKing of Pentacles นะครับเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนหาเงินเก่งดีนะดูเป็นคนดูอุดมสมบูรณ์ดีนะฮะ ดูเป็นคนแบบดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีดูเป็นคนเจ้าสำราญนะครับ ดูเป็นคนแบบดูมั่นคงเนาะคนเนี้ยนะฮะ <laughs> อันนี้คนที่เขามองเข้ามานะเขามองเข้ามาที่คุณอะนะครับ ดูแข็งแกร่งอะเฮ้ยทำไมคุณดูแบบ smart จังดูสวยจังอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไปกันต่อคนที่เขามองเข้ามาที่คุณเขารู้สึกอย่างไรอีกนะครับ <laughs> อะไรอ่ะ เขามองว่าคุณแบบ เจ้าเสน่ห์นะครับ เขาคิดว่าคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่านะครับ คนที่เขาเห็นคุณเขาต้องคิดว่าคุณมีแฟนนะครับแปลกเนาะ จริงๆนะครับแปลกจริง ใครเห็น ส่วนตัวผมนะใครเห็นผมเนี่ยจะคิดว่าผมมีแฟนนะครับ เขาจะคิดว่าคุณมีแฟนเนาะคนที่เขามาเห็นคุณเขาจะไม่ค่อยกล้าจีบคุณหรอกเพราะเขาคิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไปกันต่อนะครับดูซิว่า คนเขาเห็นคุณเป็นคนอย่างไรอีกนะครับ หนึ่งถ้วย คุณดูเป็นผู้ให้คุณดูแบบเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองตลอดเวลานะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนที่เขาแบบ หวังดีกับคุณนะเป็นคนที่เขามองเราดีอะครับ เขาคิดว่าคุณดูแบบ ดูเติมเต็มให้ตัวเองได้ตลอดเวลาดูคุณมีความสุขตลอดเวลาดูคุณแบบ happy กับการใช้ชีวิตดีนะครับ ไปต่อ โละโละโละ ผู้คนเขามองคุณอย่างไรอีก นะครับ <coughs> The Moon เขาดูว่าคุณลึกลับซับซ้อนนะเขาดูว่าคุณแบบเป็นคนลึกลึกลึกลับอะนะครับ มันดูลึกลับจังเอ๊ะมันมีอะไรมากกว่านั้นไหมดูน่าค้นหาดูแบบ เอ๊ะมันมีอะไรมั่งไหมนะมันดูแบบมุมนั้นทำไมมันดูแบบพิลึกกึกกือจังอะไรเงี้ยดูเป็นคนที่ดูแบบไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนสักเท่าไหร่นะครับต่อไป Three of Pentacles นะครับ เขามองว่าคุณเป็นคนขยันทำมาหากินนะครับ ขยันหาเงินอันนี้น่าจะเป็นมุมของคนที่เขามองคุณดีนะครับ The Fool เขามองว่าคุณเป็นคนรักอิสระนะครับ ดูเป็นคนรักอิสระดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอิสรภาพในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ ดูเป็นคนแบบ ไม่ค่อยชอบอยู่ในกรอบนะครับ ไปอีกใบหนึ่งนะฮะก็จริงเนาะ โอ้โห Strength แปลว่าทุกคนเนี่ยเขามองว่าคุณแกร่งนะ ในสายตาคนอื่นนะครับแปลว่าคุณแกร่งออกนอกหน้ามากอะ <laughs> แกร่งเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาปะเนี่ยนะครับ คุณแกร่งนะฮะคนอื่นเขาก็ยังมองว่าคุณแข็งแกร่งเหมือนเดิม มา ทีนี้ ขอดูทางฝั่งของศัตรูหน่อยว่าเขามองคุณอย่างไร นะครับ คนที่เขาชอบเราเขามองเราอีกแบบหนึ่งนะเราก็ต้องดูฝั่งคนที่เขาไม่ชอบเราบ้างนะ เขามองเราอย่างไรนะครับคนที่เขาไม่ชอบเรา หรือศัตรูของเราเนี่ยเขามองเราอย่างไร คิงวานนะครับเขาก็ดูว่างานคุณมั่นคงดีนะครับ งานคุณมั่นคงดีแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณดูหยิ่งๆนะ <laughs> นะ เขาก็รู้สึกว่าคุณดูหยิ่งๆดูไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเข้าหาพวกเขาเลยนะครับ ดูแบบตึงๆหน้าตึงตลอดเวลาหน้าเป็นไรมากป่ะเขาถามเนี่ย <laughs> นะเนี่ยเขาบอกคุณเขาดูคุณหยิ่งๆจริงๆนะครับ <laughs> ศัตรูเขามองว่าคุณหยิ่งนะครับ เขาดูคุณแบบ นี่มันดูไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรมันมีอะไรในใจหรือเปล่านะครับเขาคิดอย่างนั้น นะครับ ดูเข้าถึงยากนะครับ ศัตรูเขาคิดว่าคุณหยิ่งอะนะไปกันต่อครับ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดเราแค่แบบเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่านะครับหน้าเหวี่ยงเหรอ <laughs> คนหน้าเหวี่ยงอ่ะฮะไปต่อ ดูซิ ศัตรูเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรอีกนะครับ เขาก็รู้สึกว่าคุณดูมีอนาคตนะครับ ดูอนาคตไกลนะครับ ดูอนาคตไกลดูแบบ มีขอบเขตของตัวเองนะครับ ลองมองไพ่ดูนะคุณจะเห็นอารมณ์ของตัวเองในไพ่3ใบนะชัดๆเลยว่าสายตาที่เขามองคุณเป็นยังไงนะครับ ดูมี อนาคตไกลนะฮะต่อไป นี่วิเวกนะครับศัตรูเขารู้สึกว่าคุณวิเวกนะครับ The Hermit เขามองว่าคุณดูลึกลับซับซ้อนนะครับโหลึกลับมากสายตาคนพวกนี้เขามองว่าคุณลึกลับมากเขาดูไม่ออกนะคุณ ว่าคุณเป็นยังไงอ่ะเขาดูไม่ออกเลยนะครับ เขามองว่าคุณดูเป็นคนแบบ introvert นะฮะ introvert เกินไปหรือเปล่านะครับ มีอะไรก็ไม่พูดไม่บอกเขาไม่ถามเขากันนะครับ ศัตรูนะเขาคิดอย่างนี้อ่ะไปโละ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  นะฮะ <coughs> ดูต่อ ศัตรูเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรอีกนะครับ เด็กถือดาบดูว่าคุณต้องแก้ปัญหาชีวิตตัวเองตลอดเวลาเลยเนาะนะครับ เหมือนว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองตลอดเวลาดูมีปัญหาให้แก้ไขตลอดฮะ เขาอาจจะมองว่าคุณปากดีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าคุณดูเป็นคนแบบปากแซบอะนะ อาจจะมองว่าคุณปากแซบที่ส่วนหนึ่งอาจจะใช่นะครับหรือดูเป็นคนอาจจะไม่ได้พูดแรงนะแต่เป็นคำพูดที่มันแทงอะครับคำพูดแทงเขานะครับ เป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันเจ็บกว่าด่านะครับไปกันต่อครับ ศัตรูเขามองคุณอย่างไรอีก Judgment เขามองว่าคุณชัดเจนนะครับ ดูชัดเจนดูแบบ ดูมี ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตนะครับ ดูว่าผลลัพธ์น่าจะดีนะในชีวิตคุณเนี่ยที่เขามอง ไปกันต่อครับ เขามองว่าเนี่ยผมบอกแล้วศัตรูมันมองเขาต้องมองว่าเราหยิ่งนะครับผมนึกแล้วล่ะไม่มีผิดนะครับ เขาต้องมองว่าคุณเป็นคนแบบปิดกั้นตัวเองดูเข้าถึงยากนะครับดูดิแต่ละใบนะ หน้าหยิ่งทุกใบเลยนะสังเกตป่ะ <laughs> นะอ่ะอีกใบหนึ่ง เขามองว่าคุณดูเข้าถึงยากดูหยิ่งดูแบบดูแพงดูหยิ่งดูแบบ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับพวกเขาเท่าไหร่นะครับอ่ะไปต่อ ศัตรูมองคุณอย่างไรอีกนะครับนี่ผมบอกแล้วเขามอง อย่างนี้จริงๆเขามองว่าคุณเป็นคนหยิ่งมองว่าคุณดูเป็นคนหวงพื้นที่ส่วนตัว เขาบอกเขางงว่าทำไมนี่มันดูความลับเยอะบางคนถึงกับไม่ไว้ใจเลยนะครับ ถึงขั้นไม่ไว้ใจเลยนะครับ แต่พฤติกรรมคุณมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ เขารู้สึกว่าคุณหน้าเหวี่ยงหน้าหยิ่งใส่เขา <laughs> นะครับ ก็โอเคนะไปต่อนะ <laughs> ก็จริงนะตรงก็ตรงอยู่ ตรงเลยแหละ ตรงกับทุกคนไหมครับ ลองเช็คดูลองซาวเสียง เอามา ต่อไปนะครับ แล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะครับหลังจากนิสัยคุณของคุณเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ คนที่เขามองคุณดีก็มองคุณแบบนั้นคนที่มองคุณไม่ดีก็มองคุณอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นอย่างไรต่อล่ะเนี่ยนะฮะมาดูซิว่าชีวิตคุณหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ เด็กถือดาบนะครับ การเริ่มต้นใหม่นะครับ ความคิดใหม่ๆช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีการริเริ่มความคิดใหม่ๆนะครับ มีเกณฑ์ว่าจะได้ปรับเปลี่ยน อะไรบางอย่างในความคิดของคุณหรือ การที่คุณกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ อัศวินถือเหรียญมันก็เป็นสิ่งที่คุณทำแบบเป็นกิจวัตรนะอาจจะเป็นงาน เป็นการหาเงินหรือสิ่งคุณเป็นคนทำอะไรได้นานนานนานซ้ำๆซ้ำๆแบบไปเรื่อยๆนะครับ ดูต่อว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะครับ คือเรื่องใด โอ้ Two of Cups นะเรื่องคู่ครองเนาะ คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่นะจ๊ะนะครับ ขอให้เจอเนื้อคู่นะคุณนะครับคนที่เขารักคุณแต่เพียงผู้เดียวตลอดไปอย่าปิดคลิปล้อเล่นต่อไปอัศวินถือถ้วยนะครับ อุ้ยมันอยู่ในช่วงของการเดินหน้าแล้วนะตอนเนี้ย มันมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ การริเริ่มละริเริ่มและจะเป็นการริเริ่มที่จับต้องได้เป็นการริเริ่มที่กำลังทำอยู่นะครับ จากความรู้สึกดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณนะครับ มันกำลังจะนำคุณไปสู่ความสุขในรูปแบบใหม่นั่นเองนะฮะอ่ะอะไรโอ้โห10 เหรียญอ้าวลืมเคลียร์ไพ่ขอเคลียร์ไพ่ก่อนนะครับ 10เหรียญนะครับ การสร้างเนื้อสร้างตัวหรือการได้รับโอกาสในเรื่องของการเงินเงินก้อนนะครับ หรือการได้อยู่ร่วมเป็นครอบครัวของคนที่คุณรักนะครับ มีบ้านมีรถมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์มีอะไรก็ว่าไปนะฮะคุณกำลังจะได้รับสิ่งเหล่านั้นอย่าง เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง แล้วก็ได้อยู่กับคนรักนะครับ อาจจะมีลูกมีหลานก็ว่าไป ก็ขอให้มีลูกกันนะฮะ มีหลานๆที่น่ารัก มีลูกๆที่น่ารักไปกันต่อครับ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะครับ Eight of Wands โอ้โหมันเป็นการริเริ่มแบบ ทั้งความปรารถนาในใจคุณนะครับ ทั้งสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอในเรื่องของความรักด้วยนะครับ The Hierophant นะครับเอ้ย The ใช่ปะ The Hierophant นะครับ คุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บวกกับมีการผลักดันจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณ ได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ หรือการกระทำใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆของคุณมันกำลังนำคุณไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินหรือความสัมพันธ์ด้วยนะครับ มาดูต่อ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะครับ ชีวิตคู่แหละแน่นอนนะฮะตอนนี้ คุณโฟกัสเรื่องคู่ครองเรื่องการดำรงอยู่ ของการมีชีวิตอยู่โดยมีคนที่คุณรักนั่นแหละนะฮะหูสี่ไม้เท้าความรักครับคุณ ความรักความมั่นคง การเงินการงาน ความสัมพันธ์นะครับ หรือมีโอกาสถึงขั้นที่ว่าได้อยู่ร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันเลยมา ต่อไป ดูต่ออีกหน่อย สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะครับ ให้ไพ่แนะนำหน่อย ไพ่อยากแนะนำว่าอะไร นะครับ ไฟ5เหรียญ ในสภาวะที่ขาดแคลนบางอย่างนะครับ หรือถ้าเกิดความสัมพันธ์มีปัญหานะครับ ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหา ถ้าเป็นความสัมพันธ์นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มีปัญหาอยู่นะครับ ให้จับมือกันไว้ ถึงจะทะเลาะกันนะครับ อย่าปล่อยนะครับ ถึงจะห่างกันก็ให้นึกถึงกันนะครับ แล้วคุณไปทำหน้าที่กันให้ดีนะครับ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ หรือถ้าเกิดใครประสบปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะครับ ให้อดทน และอย่าปล่อยมือคนที่คุณรักนะครับ คุณต้องเดินก้าวผ่าน5เหรียญไปให้ได้นะครับ เหมือนไพ่จะแนะนำว่า จงอดทนเถอะนะครับ และคุณจะประสบความสำเร็จนะครับไพ่บอกว่า the world อิสรภาพนะครับ ใครมีคู่เป็นคนทางไกลหรือคนที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ เหมือนไพ่จะแนะนำว่าถึงจะห่างกันหรืออะไรเนี่ย ให้ประคองกันไปนะฮะ แต่ไพ่ตอบแบบเนี้ย มันก็เหมือนว่าให้คุณ เป็นอิสระและทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับ การสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างชีวิตของคุณนะครับ เหมือนไพ่จะแนะนำว่าให้ฟันฝ่าตรงนี้ไปให้ได้นะครับ ไพ่อยากแนะนำอะไรอีก นี่ฮะ ให้ประเมินเหตุการณ์ต่างๆให้ดีนะครับ การเงินที่คุณรอคอย ให้รอคอยโอกาส รอคอยเงินด้วยนะครับ แต่มันเป็นการประเมินสิ่งที่คุณเพาะปลูกไปอ่ะมันจะได้รับอย่างแน่นอนนะครับอู้ไพ่แนะนำดีมาก ดีเยี่ยมเลย ผมไม่ค่อยเปิดการแนะนำนะ แต่ดีเยี่ยมสงสัยว่าหลังต้องเปิดแล้วนะครับ ดีมากๆนะครับ มันดีมากนะครับ การประเมินนะครับ ประเมินตัวเอง ประเมินสถานการณ์นะครับ และจงสร้าง และปลูกถ่ายมันออกมาให้เป็นผลฤทธิ์ให้เป็นผลสำฤทธิ์นะครับ คุณอยากจะได้มันก็ต้องได้นะครับ ไม่มีใครขวางคุณได้หรอกนะครับ ไปกันต่อครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรอีก นี่ ให้ลองถ้าเกิดใครมีปัญหาการเงินให้ลองปรึกษาคนที่เขามีความรู้หรือคนที่เป็นแบบ คล้ายๆนักปฏิบัติก็ได้นะหรือคนที่เขา ถ้าเกิดมีปัญหาชีวิตที่มันหาทางออกไม่ได้ก็ลองปรึกษาคนที่เขาสามารถแนะนำได้นะครับ ให้หาที่ปรึกษาไว้นะครับลองพูดคุยกับที่ปรึกษาลองหาที่ปรึกษาดูนะครับอะไรที่มันเกินเหนือบ่าฝ่าแรงเราอ่ะมันจำเป็นต้องถามก็ถามเถอะนะครับ ถามเถอะไม่เป็นไรหรอกอ่ะไปกันต่อ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรอีก หาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Empress ให้เป็นแบบเนี้ยนะฮะให้เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความรักกับผู้อื่นนะครับ เป็นคนที่มีวิถีชีวิตที่ สุขสบาย เนี่ยให้ทำบุญบ้างนะออกไปให้ทานทำบุญนะครับ นะฮะ อย่าลืมไปทำบุญกันบ้างนะเพื่อนๆไปช่วยเหลือคนจรมั่งซื้อข้าวกล่องให้เขากินนะครับ The Moon นะครับ <coughs> อะไรที่มันจำเป็นต้องเล่าให้ใครฟังคุณไม่ต้องเล่าหรอกนะครับ ให้คุณเก็บไว้ความคิดถึง ให้อดทนนะครับ อารมณ์บางอย่างที่มันเป็นอารมณ์ที่ขุ่นมัวของคุณพยายามจัดการซะนะครับ อารมณ์น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วก็พยายามยับยั้งอารมณ์โกรธให้มันน้อยลงนะครับ สู้ให้มากขึ้น fighting เหมือนเขาจะบอกว่าอย่าโกรธนะแต่สู้ให้เยอะนะครับ สู้อะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้ไพ่จะแนะนำไพ่แนะนำดีอยู่ <laughs> แนะนำดีเวอร์นะครับ นี่แหละเพื่อน เพื่อนแท้ <laughs> นะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า